คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus เป็น สี่คูณสี่ เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพเป็นรถปี สองพันยี่สิบ และที่สำคัญคันนี้ได้มาเป็น สี่ ประตูเกียร์แมนนวลเป็นตัวขับ สี่ ด้วยนะครับบอกเลยออกห้างเป็นล้านนะตอนนี้ตัวเบาะนะเป็นเบาะผ้าแบบนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนนะครับกับอีก เจ็ดพัน โล จอ touch screen กล้องถอยครบๆคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสภาพแรกรับยังไม่ได้สปาไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่กระบะขับสี่แบบนี้นะครับสนใจนะรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือสองนะครับวันนี้ผมพามาชมนะสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูหรือว่าจะเป็นตัวแคปนะครับเป็นตัวสี่คูณสี่ผมขอแนะนำคันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับเป็นคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus นะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปสุดนะรองจากตัว G นะฮะหรือใครกำลังมองหาตัว G ผมมีนะครับเป็น สองจุดแปด ด้วยแต่คันนี้เป็น สองจุดสี่ E Plus ได้เป็นขับสี่นะครับปี ยี่สิบ นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคาดีมากผมบอกเลยคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนกับอีก เจ็ดพัน โลกับราคาเดี๋ยวผมเปิดให้เลยราคาคันนี้เพียงแค่เอ่อหกแสนนะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับคันนี้บอกเลยว่าออกห้างนะคันนี้ก็ประมาณล้านนิดๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยเป็นสี่ประตูแมนนวลแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างบอดี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมพารับชมสนใจนะบอกเลยว่าดูคลิปนี้ให้จบนะบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆให้แน่นอนในส่วนของไฟหน้าสำหรับตัว E Plus เขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี มาพร้อมไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ทะเบียนได้เลขทะเบียนนี้เลยนะครับ สี่หนึ่งสี่แปด นะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสภาพแรกรับนะครับยังไม่ได้สปาไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้เก็บงานใดๆนะครับรีบมารีวิวให้พี่ๆรับชมก่อนใครนะมาดูในส่วนของด้านล้อแม็กนะตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone คันนี้เป็นยางเดิมติดรถมาเป็นยางปี ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับดูในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับโครงสร้างเดิมๆอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเข้าเพิ่งแรกเข้าเลยนะครับนะไม่ได้สปาไม่ได้เก็บงานแต่เราตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างปีกนงปีกนกอะไรทุกอย่างเราตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะฮะกระจกมองข้างตัวนี้ได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัวด้วยเดี๋ยวคันนี้นะครับติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคันนี้ฟิล์มน่าจะเสียเดี๋ยวติดให้ใหม่รอบคันมาดูกระจกกันนะกระจกแท้เดิมทุกบานตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะคะนะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับนะมือเปิดได้มาเป็นสีโครเมียมมาดูในส่วนของภายในการตัวนี้นะภายในตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับอาจจะเลอะง่ายนิดนึงนะครับใครที่แบบว่านะฮะคนเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยนะครับดูแลก็อาจจะไปหุ้มหนังนะครับนะอาจจะเลอะง่ายนิดนึงแต่เดี๋ยวเราซักสปาถอดเบาะดูแลให้ใหม่หมดนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดเราทำให้อยู่แล้วนะมาดูด้านในกันนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมนะคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับนี่นะสวยงามนะคันนี้ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยรับสายวางสายได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วนะเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะตัวนี้ได้หน้าจอแบบ touch screen อาจจะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานนะเพราะรถเพิ่งเข้าใหม่นะฮะได้มาเป็นเกียร์ manual หก speed แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่กล้องมองหลังให้พี่ๆรับชมนี่กล้องมองหลังเส้นกะระยะด้านท้ายมีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ตัวเป็นตัวปรับนะขับสองขับสี่สามารถปรับได้เลยนะตัวนี้แล้วก็เป็นเหมือนโหมดลงเขาอะไรพวกนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะต้องพี่พี่ต้องขออภัยด้วยนะครับด้านนี้ก็จะมีรูเสียบ power outlet สองตำแหน่งนะครับด้านนี้ก็จะมีโหมด eco โหมด power อันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดเก็บงานให้อยู่แล้วนะนี่มีโหมด eco ประหยัดน้ำมันหรือใครชอบความแรงก็จะเป็นโหมด power นะฮะด้านนี้ก็จะเป็นกล่อง cool box เก็บความเย็นได้นะท่านผู้ชมนะด้านนี้เอกสารทุกอย่างอยู่ครบภาษีน่าจะเดี๋ยวต่อให้นะนี่ปีหกเจ็ดนะฮะภาษีเดิมมันหกเจ็ดหรือเปล่าหมดอายุแล้วนะตัวนี้อ๋อต่อแล้วนะพี่ๆด้านบนต่อแล้ว นะต่อเป็นหกแปดแล้วเดี๋ยวถ้ามันจะหมดนะเดี๋ยวต่อเป็นหกเก้าให้ด้วยนะฮะคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้เคลียร์อะไรเลยนะต้องท่านผู้ชมต้องบอกก่อนนะยังไม่ได้สปาไม่ได้จัดสภาพหรืออะไรเลยนะถุงด้านบนก็ยังอยู่นะด้านบนก็จะมีในส่วนของตัวที่เก็บแว่นตาไฟครบครบนะตัวนี้สวยงามนะใครได้อยากได้ขับสี่ สี่ประตูเอ่อตัวเกียร์ manual ขับสี่แล้วผมมีตัว G ด้วย สองจุดแปด เจ็ดแสนกว่าบาทนะแพงกว่าคันนี้ประมาณแสนหนึ่งแต่ได้ตัวท็อปกว่าแล้วก็เครื่องยนต์ใหญ่กว่า สองจุดแปด นะมีราคา rate ราคาให้เลือกนะอยู่ที่ปีอยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ตัวท็อปตัวรุ่นย่อยเขาตัวนั้นไมล์หกหมื่นนะทำไมถึง เจ็ดแสน กว่าไมล์หกหมื่นครับได้ สองจุดแปด จี แล้วก็ นะเครื่องใหญ่เป็น สี่คูณสี่ เหมือนกันนะครับนะมาดูในส่วนของด้านนี้กันนะครับเปิดฝาท้าเออเปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันถังน้ำมันด้านตรงนี้นะกุญแจตัวนี้มีกุญแจให้ครบสองดอกนะกุญแจสำรองเป็นรถหน่วยงานนะครับรถบริษัทนะตรงนี้ก็เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะฮะแล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างนะดูได้ครับโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวาเดิมไม่มีรอยถอดรอยแกะแล้วก็ในส่วนของตะเข็บเม็ดอาร์ครับประกันนะบอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะเป็นรถสวยเกรด A นะพี่ๆต้องบอกก่อนว่าถ้าราคาเนี้ยนะพี่ได้รถในสภาพที่แบบเกรด A ถือว่าคุ้มนะนะแต่ถ้าแบบ ราคาถูกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องดูสภาพตัวรถนิดนึงอันนี้คือแรกเข้าผมมาถ่ายในแบบ เรียวๆสดๆให้เลยว่าแรกเข้าเป็นยังไงแล้วก็หลังการปรับสภาพเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยว่าหลังการปรับสภาพคันนี้สวยมากนะส่วนมากเราเน้นก่อนเลยว่าโครงสร้างต้องเดิมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำว่าหัวนงหัวน็อตทุกอย่างต้องเดิมนะแล้วก็ในส่วนของ ตัวเบาะด้านหลังก็เดี๋ยวถอดสปาซักให้อยู่แล้วนะครับนะหลังโครงหลังคาสวยสะอาดสะอ้านแล้วก็ด้านบนตรงนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับคันนี้เห็นชัดเจนแบบนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะแล้วก็ด้านนี้มาดูลูกกระบะกัน กระบงกระบะนะครับกระบะเดิมนะลูกกระบะแบบนี้นะเม็ดอาร์คนะอาจจะมองยากนิดนึงนะเพราะมันอยู่ตรง ที่ร่มนะตรงนี้นะลูกเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับกระบะเดิมๆแบบนี้นะดูด้านหลังนะครับล้อแม็กสวยๆไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเดี๋ยวสปาให้มาดูด้านท้ายกันสำหรับด้านท้ายตัวนี้มีกล้องมองหลังแล้วแล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามมีมาแล้วนะฮะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านท้ายนี่ตัวนี้นะครับยังไม่ได้เก็บงานนะครับไม่ได้สปานะคันนี้ก็แม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับไม่เคยบรรทุกหนักนะไม่ได้บรรทุกหนักนะอันนี้ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับนะต้องบอกก่อนนะแต่รูนะครับถ้าบรรทุกหนักอาจจะมีรอยบี้รอยแตกรอยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวแค่ทำความสะอาดก็สวยแล้วนะครับดูโครงสร้างกันนะครับด้านท้ายเดิมๆนะท้ายเดิมนะฝาทงฝาท้ายเดิมไม่มีรอยขันเลยน็อตแต่ละตัวนะครับแล้วก็แม็กไลเนอร์สวยๆไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมครับนะสวยนะครับคันนี้ด้านท้ายราคาดีคันนี้นะครับหกหกเก้าบอกเลยว่าคุ้มนะป้ายแดงเป็นล้านนะสำหรับตัว โฟร์ wheel แบบนี้นะครับสำหรับตัวขับสองธรรมดาก็เกือบเกือบล้านแล้วนะแต่ตัว โฟร์ wheel แบบนี้นะเดี๋ยวสติ๊กเกอร์ด้านท้ายตัวนี้เดิมๆน่าจะมีสติ๊กเกอร์ด้านท้าย สี่คูณสี่ นะเดี๋ยวเราติดให้ใหม่ตัวนี้นะเราก็น่าจะทำความสะอาดกำลังสปาอยู่ผมเอามาถ่ายก่อนนะฮะรีบเอามาถ่ายก่อนนะก่อนที่จะติดจองนะครับใครหา สี่คูณสี่ อยู่นะครับในตลาดตอนนี้หายากนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะมีในส่วนของถังดับเพลิงให้นะฮะตัวนี้น่าจะเดิมติดรถมาจะอยู่ตรงนี้นะครับหรือใครอยากถอดออกได้นะตัวนี้นะฮะ ด้านนี้นะครับหัวน็อตเสาบีนะเดิมๆเหมือนเช่นเคยนะทุกอย่างเดิมๆน็อตเดิมไม่มีรอยแกะและดูเม็ดอาร์กันนะครับนะผมกล้าแกะรีวิวให้พี่ๆดูแบบนี้เลยนะเพราะใครที่สนใจบอกบางทีนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูรถจริงก็สามารถตัดสินใจนะครับผ่านวิดีโอนี้ได้นะครับก็ติดต่อหาผมได้สามารถจองออนไลน์ได้นะครับจองเข้ามาก่อนแล้วก็มาดูรถจริงกันได้หรือจัดไฟแนนซ์ที่บ้านพี่ผลอนุมัติมาเราก็มารับรถได้และดูเม็ดอาร์คเดิมนะครับแล้วก็ตาปั๊มนะครับโตโยต้าอยู่ครบทุกบานนะครับกระจกเดิมๆนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของด้านห้องเครื่องกันนะฮะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีมาก มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์เป็นขนาด สองพัน ซีซี เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost และเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็อยู่ในเครื่องยนต์ของพวก Fortuner เลยนะต้องบอกก่อนนะดูสภาพเครื่องยนต์ก่อนอันนี้คือแลกรับนะแลกรับยังไม่ได้สปาไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็มาดูในส่วนของประกงประเก็นทุกอย่างเดิมนะคันนี้ไม่ได้มีการผ่าเครื่องทำเครื่องใหม่หรือว่า modify เครื่องอันนี้คือเดิมๆเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันหน้านะครับท่านผู้ชมโลโก้ตาปั๊มตัว อาร์ อยู่ครบกระจังหน้าเดิมยังไม่มีแกะไม่ถอดนะรอยแต้มมาร์ค คิว ซี เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะหม้อนงหม้อน้ำเดิมจากโรงงานผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมอยู่นะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวแบตเตอรี่แบตเตอรี่ของเหลวหรือว่าจะเป็นกรองแอร์กรองอากาศอะไรเราสปาดูแลให้ใหม่หมดนะครับบอกเลยว่าสวยนะโลโก้ตาปั๊มตัว L หรือว่าจะเป็นตัวในส่วนของไฟหน้าทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆนะแผ่นเพจครับคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับนะเป็นโฉมหน้าหล่อตัวสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเป็นโฉมหน้าหมูป่า นะครับเพจเดิมครับแล้วก็ในส่วนของมอกอะไรทุกอย่างอยู่ครบนะและดูรอยซีลนะครับทางมะพร้าวอะไรแบบนี้นะเดิมๆหมดนะครับหัวน็อตนะครับยันหัวน็อตฝากระโปรงเลยคันนี้ฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเลยคันนี้สภาพดีสุดๆนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับด้านนี้เหมือนกันนะครับหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้แล้วครบๆนะคันนี้เดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดนะครับทุกซอกทุกมุมให้เลยนะก็แล้วก็ไหนที่แบบว่าต้องเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่แล้วนะแผ่นกันความร้อนนะครับสวยๆนะครับไม่มีฉีกขาดนะด้านบนนะครับ ข้อคำเตือนเม็ดอาร์คหรือจะเป็นสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบหมดนะครับสวยงามพร้อมใช้ sealer เดิมๆแบบนี้นะครับทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับรับประกันให้คันนี้สวยแน่นอนกับราคานะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับราคานี้พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้แล้วก็มี warranty หลังการขายให้ด้วยบอกเลยว่าพี่ได้รถนะครับโครงสร้างเกรด A แบบนี้ในราคานี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของในตลาดตอนนี้ สี่คูณสี่ หายากมากๆนะครับในตลาดตอนนี้นะแทบไม่มีแล้วนะสนใจรีบติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์นะครับ ที โอ บี พี ดี เอ ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามช้านะช้าหมดอดแน่นอนคันนี้นะมี สี่คูณสี่ ตอนนี้ สี่ ประตูออโต้ให้พี่ๆเลือก สอง คันอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องห่วงมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้น สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะดอกเบี้ยก็ได้ถูกจะขึ้นอยู่กับอาชีพกับเครดิตของลูกค้านะครับอาจจะลดลงนะครับได้มากกว่านี้ด้วยนะถ้าเครดิตดีประวัติดีนะสำหรับใครอยากจัดฟรีดาวน์คันนี้ผมขอรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะพี่ๆจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับแต่ถ้ามีงบดาวน์นะครับก็สามารถจัดได้ให้ค่างวดถูกลงนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถกระบะสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ